เกิดคดีพิสดารเกี่ยวกับการเรียกค่าไถ่ หลังคดีจบไปแล้วกลับมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น เงินค่าไถ่จำนวนหลายล้านหายไปอย่างลึกลับ ใครกันแน่ที่เอาเงินค่าไถ่ไป คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเขากับเธอขับรถไปยังจุดนัดพบ มันเป็นป่าแห่งหนึ่งที่กระจุกตัวอยู่ในชานเมือง รถของเขาเข้าจอดบริเวณชายป่า ฝั่งตรงข้ามจะเป็นจุดแลกเปลี่ยนของ ซึ่งขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณห้านาที เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ค่ะ เธอบอก เขาหันมาสบตา ผมก็เชื่อแบบนั้น มือของทั้งคู่ผสานกัน คุณไม่ต้องห่วงนะ มันไม่ทำอะไรผมแน่ เธอพยักหน้า แต่แววตาคู่นั้น แฝงไปด้วยความกังวล เวลาล่วงผ่านไปจนจะถึงเวลานัด เขาสูดลมหายใจเพื่อตั้งสติ กำลังจะได้เวลาลงมือแล้ว เอาละ ขอกระเป๋าให้ผมด้วย ค่ะ เธอเอื้อมไปคว้าสิ่งที่อยู่เบาะหลัง มันคือกระเป๋าหนังสีดำขนาดใหญ่ เขารับมา สิ่งที่อยู่ข้างในมีน้ำหนักพอสมควร เดี๋ยวผมจะกลับมานะ ว่าแล้วก็หันไปเปิดประตู ค่ะ คุณต้องได้กลับมา เขาเดินถือกระเป๋าฝ่าความมืดไปยังอีกฝั่งถนน จุดนัดพบคือต้นไม้ที่มีเชือกแดงผูกไว้ เขาพยายามส่องแสงแฟลชหามัน แล้วทันใดนั้น ตรงเวลาดีนี่ มีเสียงดังมาจากด้านหลัง เขาหันขวับ พบว่าอีกฝ่ายอยู่ในชุดคลุมสีดำ ผมเอาเงินมาแล้ว เขาบอกพร้อมกับแสดงกระเป๋าหนังในมือ ชายชุดดำพยักหน้าพอใจ แล้วลูกของผมล่ะ ลูกผมอยู่ที่ไหน ชายชุดดำไม่ได้ตอบคำถาม เอาเงินมาให้ผม เดี๋ยวสิ ผมต้องได้เจอลูกก่อน ลูกชายคุณก็อยู่แถวๆนี้แหละ เอาเงินมาก่อน ไม่งั้นผมจะไปแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยว เขาไม่มีทางเลือก ยื่นกระเป๋าให้อีกฝ่ายอย่างจำนน ขอบคุณ ชายชุดดำรับกระเป๋าไว้ แล้วลูกผมล่ะ <laughs> ชายชุดดำชี้นิ้วไปยังต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ เขามองตาม แสงแฟลชฉายไปเห็นร่างหนึ่งนอนนิ่งอยู่บนเสื่อ ลูก เขาไม่รอช้าที่จะวิ่งไปที่นั่น ลาก่อนนะ ชายชุดดำเอ่ยเบาๆ ก่อนจะหันวิ่งเข้าไปในป่า เขารีบตรงไปหาลูกชาย ใช้สองมือเขย่าร่างนั้น ธนู ฟื้นสิ ธนู หลังจากเรียกอยู่ไม่นานเด็กชายก็ค่อยๆลืมตาตื่น พพ่อ ธนุไม่เป็นอะไรใช่ไหม เด็กชายมองไปรอบๆแววตาปรากฏความหวาดกลัว ที่นี่ที่ไหนฮะ เขาดึงร่างเด็กชายเข้ามากอด กลับบ้านกันเถอะลูก เด็กชายถูกพาออกจากป่า เมื่อเธอได้เห็นเข้าก็รีบเปิดประตูออกมารับ ธนุเป็นยังไงบ้างลูก ผมไม่เป็นอะไรครับแม่ เขายิ้มเมื่อทุกคนได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้ง ลูกเราปลอดภัยแล้ว ถึงเวลาที่ผมต้องจัดการมัน หืม เธอเงยหน้าขึ้น คุณจะทำอะไรน่ะ ก็จัดการไอ้ระยำนั่นไง เขากดโทรศัพท์หาใครบางคน ฮัลโหลครับ ผมช่วยลูกออกมาได้แล้ว ฝากที่เหลือด้วยนะ เธอขมวดคิ้วอย่างประหลาดใจ คุณทำอะไร ชายชุดดำกำลังวิ่งอยู่ในป่า รถของเขาจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อีกไม่ไกลก็จะหนีจากที่นี่ได้แล้ว แต่ทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงไซเรนดังลั่น พร้อมแสงสีแดงสลับน้ำเงิน ชายชุดดำหยุดชะงัก นี่มันผิดไปจากแผนที่วางไว้ จิบหายแล้วกู เขาชักปืนจากข้างเอว ไม่คิดว่าไอ้ระยำนั่นจะกล้าแจ้งตำรวจ แผนทั้งหมดเป็นอันพังพินาศ หยุดนะ อย่าขยับ มีเสียงดังจากด้านหลัง ชายชุดดำขนลุกสู้ รีบซ่อนปืนไว้ที่เดิม ก่อนจะค่อยๆหันไป อย่าขยับนะ ผมจะเข้าไปใส่กุญแจมือ นายตำรวจยศร้อยตรีบอก เดินจ่อปืนเข้ามาหาคนร้าย ทว่าจู่ๆชายชุดดำก็ทรุดเข่าลง นายตำรวจเห็นเข้าก็ตกใจ เป็นอะไรนะ ลุกขึ้นมา ในจังหวะนั้นชายชุดดำชักปืนขึ้นมา เล็งไปยังร่างของอีกฝ่าย มีกระสุนพุ่งออกมาจากป่า เจาะเข้าจุดตาย ชายชุดดำร่วงไปกองอยู่กับพื้น ผู้ยิงคือนายตำรวจยศร้อยเอก เฮ้ย ทำไมไม่เรียกวะ เกือบตายหาแล้วรู้ตัวไหม ผู้หมวดยืนตัวสั่น คือคือพพผม ทำไมวะ อยากโชว์เดี่ยวจับคนร้ายด้วยตัวเองเหรอ ว่าแล้วผู้กองก็เข้าไปดูร่างคนร้าย เอาเฮ้ย ตายเลยเหรอวะเนี่ย มีตำรวจอีกนายโผล่หน้าเข้ามา เกิดอะไรขึ้นวะพี่ แย่หน่อยวะ ผู้กองลุกขึ้น เก็บปืนเข้าซอง เอ ว่าแต่ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ เขาเปิดไฟฉายส่องแสงไปรอบๆ หาอะไรเหรอพี่ หาเงิน ผู้กองตอบ ไอ้นี่มันเพิ่งได้ค่าไถ่มาไม่ใช่เหรอวะ มันต้องมีถุงเงินหล่นอยู่แถวนี้สิ มีงานด่วนเข้ามาเมื่อวันก่อน มันทำให้ชูโชติไม่ได้นอนแทบทั้งคืน หลังจากซดกาแฟแก้วที่ห้า เขาก็มานั่งอ่านเอกสารที่หน้าโต๊ะคอม ผู้ว่าจ้างรายนี้ค่อนข้างกระเป๋าหนัก ต่อให้ยุ่งขนาดไหนก็ต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อมารับงาน แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆก็มีเสียงกริ่งดังมาจากหน้าบ้าน ชูโชติเงยหน้าจากกองเอกสาร ทันทีที่เห็นว่าผู้มาเยือนคือใคร เขาก็ยกสองมือกุมขมับ สายชนกดกริ่งรัวๆ เฮ้ยไอ้โชติอยู่หรือเปล่าวะ ชูโชติเปิดประตูเดินออกมา อะไรของมึงวะเนี่ย สายชนประหลาดใจเล็กๆเมื่อพบว่าเพื่อนอยู่ในชุดสูทสีเขียว วันนี้ไปทำงานเช้าเหรอ เช้าอะไรล่ะ กูทำมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ขยันจังกลัวนายมึงไล่ออกเหรอ มึงมีธุระอะไร ธุระสำคัญเลยล่ะ ขอกูเข้าไปคุยข้างในได้ไหม ตอนนี้เลยเหรอ แต่กูยุ่งอยู่นะ น่าเรื่องนี้สำคัญนะเว้ย ให้กูเข้าไปก่อน ชูโชติยอมแพ้เปิดประตูให้เพื่อนเข้ามา มึงบอกมาได้ละ กูจะได้กลับไปทำงานต่อ โอ้ย มึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว ถ้ามึงทำเรื่องนี้ได้มึงก็ไม่ต้องทำงานอีกต่อไป เรื่องอะไรของมึงวะ สายชนยิ้มกระซิบบอกข้างหู มึงเห็นข่าวโจรเรียกค่าไถ่เมื่อสามวันก่อนหรือยัง ฮะ ที่มึงมาหากูเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะ เฮ้ยอย่าพูดดังสิวะ เดี๋ยวชาวบ้านเขารู้หมด รู้หาอะไรล่ะ ไอ้ข่าวนี้มันออกทุกช่องเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้ว่ามึงสามารถหาเงินนั้นได้ ชูโชติชะงักหน้า นี่มึงกำลังจะบอกอะไร ก็มึงเป็นนักสืบไง มึงสามารถหาเงินนั้นได้ จะบ้าเหรอ ตำรวจเขาห้ามเข้าไปตรงนั้นกูจะไปสืบได้ไงวะ โธ่มึงรู้จักตำรวจเยอะแยะ ขอผ่านเข้าไปได้นา แต่ถึงกูจะทำแบบนั้นได้ มันก็ไม่ใช่เงินกูอยู่ดีหรือเปล่า ทำไมมึงคิดแบบนั้นล่ะ ถ้าไม่มีคนมาเจอมันก็ไม่ใช่เงินของใครอยู่แล้ว ไอ้บ้าคดีลักทรัพย์นะมึง ลักทรัพย์อะไร ถ้าไม่มีใครรู้มึงก็ไม่โดนหรอก เฮ้อ กูไม่โดนอยู่แล้วเพราะกูจะไม่ทำ ชูโชติเดินไปเปิดประตู มึงออกไปได้แล้วกูต้องทำงานต่อ อะไรวะเงินตั้งห้าล้านนะมึง ไม่สงสัยหรือไงว่ามันหายไปไหน ถึงมึงไม่อยากได้ก็ต้องอยากรู้หรอวะ ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็มีคนหาเจอ มึงน่ะกลับไปได้แล้ว เดี๋ยวก่อนสิสายชนหยุดยืนที่หน้าประตู เอาละไอ้โชติ มึงฟังกูดีๆนะ กูจะให้โอกาสมึงตัดสินใจถึงเย็นนี้ ถ้ามึงอยากหาเงินนั่น กูมีเครื่องมือค้นหาพร้อม มึงไม่ต้องรอถึงเย็นนี้หรอกยังไงกูก็ไม่ทำ ว่าแล้วชูโชติก็ผลักอีกฝ่ายไปข้างนอกแล้วปิดประตู เฮ้ยมึงไม่ทบทวนหน่อยเหรอ ไม่เว้ยกูเป็นนักสืบไม่อยากเป็นนักโทษ ชูโชติกลับมาในบ้านยืนถอนหายใจเฮือกใหญ่เมื่อเสียงโวยวายของสายชนเงียบไปแล้วเขาจึงกลับไปทำงานต่อ ในขณะนี้ดูเหมือนว่าเอกสารใกล้จะสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงแค่การนัดพบกับใครบางคน ชูโชติยกหูโทรศัพท์กดโทรออก ฮัลโหล ปลายสายว่า สวัสดีครับสารวัตรผมชูโชตินะ คุณชูโชติเหรอ มีธุระอะไรล่ะ ผมมาคุยเรื่องวันก่อนนะครับ อ๋อ เรื่องคดีเรียกค่าไถ่นะเหรอ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาประมาณเที่ยงนะ หลังกลับออกมาจากบ้านของชูโชติสายชนก็มาเปิดร้านข้าวมันไก่ต่อ เขาใช้บางตอหวดลงบนเนื้อไก่อย่างหัวเสีย สิ่งที่เสนอไปอุตส่าห์นอนคิดมาตั้งสองคืน เพื่อนของเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนไล่ตามหาเงินนั่นมากขนาดไหน ข่าวการเรียกค่าไถ่ค่อนข้างจะโด่งดัง เนื่องจากมีปริศนาที่ว่า เงินจำนวนห้าล้านบาทหายไปไหน แม้ตำรวจจะสามารถจัดการคนร้ายได้ แต่พวกเขาก็ไม่พบอะไร นอกจากกระเป๋าหนังสีดำที่ข้างในมีเพียงความว่างเปล่า เรื่องนี้ทำให้เกิดนักล่าสมบัติจำนวนมาก จนพวกตำรวจต้องขนกำลังมาเฝ้าที่เกิดเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่การหาเงินนั่นก็ไม่ได้ง่าย เพราะพื้นที่ป่ามีขนาดไม่ใช่เล็ก พวกตำรวจทำการค้นหามาสามวันแล้วก็ยังไม่เจอ สายชนรู้ว่าชูโชติค่อนข้างจะสนิทกับตำรวจ สามารถขอเข้าไปช่วยค้นหาได้ เขาจึงไปหาเครื่องมือจอบเสียมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ อันที่จริงสายชนไม่คิดจะเก็บเงินไว้เองหรอก หากเจอก็จะคืนเจ้าของ ยังไงก็ต้องได้ส่วนแบ่งสักแสนสองแสน แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายแผนทั้งหมดก็พังทลายลง จากข่าวกรองล่าสุด พวกตำรวจค้นหาไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้เหลือที่ยังไม่ได้ค้นอยู่อีกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเสียงดังจากชายกลุ่มหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าศูนย์อาหาร เมื่อสายชนได้ยินเข้าก็รีบเงี่ยหูฟังอย่างสนใจ พื้นที่ของป่านั้นมีประมาณหกร้อยตารางเมตร ตอนนี้ก็เหลือแค่ร้อยกว่าตารางเมตรนั่นสิ อีกคนหนึ่งว่า แต่ถ้าตัดแหล่งน้ำออกไปก็จะเหลือไม่กี่สิบตารางเมตรเองนะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ได้เอาเงินไปซ่อนไว้ใต้น้ำ ไม่มีทางหรอกแค่มันเอาเงินฝังดินก็ลำบากแล้ว ถ้ามันโยนลงน้ำเงินก็ต้องลอยขึ้นมาสิ ถ้างั้นก็เหลือพื้นที่ให้ค้นอีกไม่เท่าไร ถ้าพวกเราช่วยกันค้นยังไงก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง พวกคุณกำลังคุยเรื่องเงินนั่นอยู่เหรอ สายชนเดินเข้าไปหาพวกนั้น ทั้งสามเห็นเข้าก็แสดงสีหน้าตกใจ คคคุณได้ยินเหรอ คุยกันเสียงดังขนาดเนี้ย ใครไม่ได้ยินก็หูตึงแล้วล่ะคุณ ปะปะไปกันเถอะ หนึ่งในสามจูงมือเพื่อนพาเดินหนี เดี๋ยว สายชนร้องปราม พวกคุณคือนักล่าสมบัติที่พวกตำรวจกำลังตามหาตัวอยู่นี่เอง ทั้งสามหยุดพรืดหันกลับมาปฏิเสธมมไม่ใช่นะ อีโธ่อย่ามาโกหกผมเลย เห็นแบบเนี้ย แต่ผมมี skill นักสืบติดตัวนะ ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้ว สีหน้าของทั้งสามซีดเผือด ตะตะแตก คุณไม่มีหลักฐานสักหน่อย เหรอ ถ้างั้นให้ผมเรียกตำรวจมาคุยกับพวกคุณดีไหม อย่านะ สายชนเผยรอยยิ้ม นี่ เรามาเปิดอกคุยกันดีกว่า จะบอกอะไรให้นะ ผมเองก็ไม่ใช่คนดีนักหรอก ชูโชติมีแผนจะไปสถานีตำรวจในช่วงบ่าย แต่ก่อนจะถึงเวลานั้น เขาต้องเข้าไปคุยกับผู้ว่าจ้างเสียก่อน พวกมันคงคิดว่าผมโง่มากมั้ง แค่นี้คิดว่าผมมองไม่ออกเหรอ ศักดิ์ชัยว่าไม่ต้องห่วงครับ ความจริงก็คือความจริง เดี๋ยวผมจะหาไอ้คนที่เอาเงินของคุณไปให้ได้ ชูโชติบอก ทั้งคู่กำลังนั่งคุยกันอยู่ในห้องทำงานของศักดิ์ชัย นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่งสูญเงินห้าล้านจากเหตุโจรเรียกค่าไถ่ มันจะเป็นใครไปได้ล่ะ นอกจากไอ้พวกตำรวจนั้น เขากล่าวอย่างหัวเสีย ก่อนผมจะเอาเงินไปให้ไอ้โจรนั่น ผมโทรบอกเพื่อนที่เป็นตำรวจให้ส่งลูกน้องไปวางกำลังรอบๆป่า คือผมพอใจที่พวกมันยิงโจรนะ แต่รับไม่ได้ที่พวกมันมาบอกว่าหาเงินของผมไม่เจอ ชูโชติพยักหน้าเบาๆ อีกฝ่ายอารมณ์เสียแบบนี้ไม่ควรพูดขัด ศักดิ์ชัยทุบโต๊ะ ดูพวกมันพูดเข้าสิ แล้วหลังเกิดเหตุยังมีหน้ามาถามผมว่าให้เงินมันไปจริงๆหรือเปล่า โธ่ ผมเป็นคนเดินถือเงินไปให้โจรกับมือ ถ้าไอ้โจรนั่นมันไม่ได้เงิน มันจะปล่อยตัวลูกชายผมเหรอ เห็นแล้วครับ ลูกชายคุณถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่ คุณเอาเงินไปให้ แต่ก็แอบติดต่อกับตำรวจลับหลัง พวกตำรวจวิสามัญคนร้ายได้ แต่เอาเงินมาคืนคุณไม่ได้ ชูโชติสรุป ผมเชื่อคุณครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกตำรวจจะเอาไปหรอกนะ โจรมันอาจจะเอาเงินไปซ่อนก็ได้ มันจะเอาเวลาที่ไหนซ่อนล่ะ แต่ถึงมันจะซ่อนก็เถอะ ไอ้พวกตำรวจมันก็ถางป่าหามาสามวันแล้ว ยังไม่เจอเลย ยังไงผมก็เชื่อว่าพวกตำรวจมันเอาเงินของผมไป ไม่งั้น มันคงไม่ยิงไอ้โจรนั่นเพื่อปิดปากหรอก คุณศักดิ์ชัยสันนิษฐานได้เทพมากครับ นึกว่าเป็นนักสืบนะเนี่ย โธ่ไอ้เรื่องพวกนี้ เด็กประถมที่ดูการ์ตูนโคนันก็คิดได้ ยังไงมันก็ชัดขนาดนี้แล้ว หน้าที่ของคุณคือหาหลักฐานไปจับไอ้ตำรวจพวกนั้น ไม่ต้องห่วงครับ ผมสืบเรื่องนี้มาทั้งคืน เดี๋ยวบ่ายนี้จะไปคุยกับตำรวจคนนั้นต่อ ศักดิ์ชัยเผยรอยยิ้ม ดีมากคุณนักสืบ เสียเงินผมไม่ว่า แต่เสียหน้าผมยอมไม่ได้สารวัตรนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ส่วนผู้ที่นั่งอยู่ตรงข้าม เป็นชายในชุดสูทสีเขียว ว่าไงล่ะคุณนักสืบ ผมมีเรื่องจะคุยกับลูกน้องของสารวัตรหน่อยนะครับ อืมตอนนี้เขาน่าจะรอคุณอยู่นะ ขอบคุณครับ เออผมขอถามอะไรสารวัตรหน่อยสิ ว่าไง ผู้กองคนนี้เขาเป็นคนยังไงเหรอ เออ จะว่ายังไงดีล่ะ เขาเพิ่งย้ายมาไม่ถึงปี ผมก็ยังไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่ แต่ถ้าให้ประเมินคร่าวๆ เขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่พอตัว แต่เรื่องงานก็รับผิดชอบดี ถนัดงานไล่จับคนร้ายมาก ตอนที่สารวัตรรู้เรื่องโจรเรียกค่าไถ่ สารวัตรเป็นคนส่งเขาไปใช่ไหม จะว่าผมส่งไปก็ไม่เชิงเขาเสนอตัวไปเอง เสนอตัวไปเอง ชูโชติเงียบไปพักหนึ่ง อืมแล้วสารวัตรคิดว่า เขาเอาเงินไปหรือเปล่า อืมนี่คุณคิดแบบนั้นเหรอ ไม่รู้สิครับ แต่เงินนั่นมันจะหายไปไหนล่ะ โธ่คุณนักสืบ เขาเป็นลูกน้องผมนะ ถามผมแบบนี้ ผมก็ต้องปกป้องลูกน้องตัวเองอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าดูจากสิ่งที่ผมหามาได้เมื่อคืน มันก็มีเรื่องให้ผมต้องสงสัยอยู่นะ สารวัตรขมวดคิ้ว คุณไปเจออะไรมาเหรอ ผู้กองคงเดชกับลูกน้องอีกสองคนยืนสูบบุหรี่อยู่หลังโรงพัก นี่ก็เลยไปเกือบห้านาทีละไอ้นักสืบนั่นยังไม่มาอีก ผู้กองว่าแล้วก็พ่นควันขโมง คนที่แต่งตัวสีเขียวๆใช่ไหม เมื่อกี้ผมเห็นเขาเข้าไปในห้องสารวัตรนะครับ หมวดเคบอก ผมได้ยินว่าเขาค่อนข้างจะสนิทกับสารวัตรนะแถมรู้จักตำรวจเยอะด้วยหมวดจรัสเสริม ต่อให้รู้จักกับนายพลกูก็ไม่สนหรอก รู้แค่มันนัดสัมภาษณ์แล้วเสือกมาช้า นี่ก็บ่งบอกแล้วว่ามันเป็นคนยังไง สวัสดีครับ ใช่ผู้กองคงเดชหรือเปล่า มีเสียงดังลงมาจากด้านบน ผู้กองคงเดชเงยหน้า ชายสูทเขียวกำลังเดินลงบันไดมา อ้าว มาแล้วเหรอครับ นึกว่านัดวันพรุ่งนี้ซะอีก ชูโชติเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ ขอโทษทีนะครับผมคุยกับสารวัตรนานไปหน่อย คุยกันนานแบบนี้ ดูท่าคุณจะสนิทกับหัวหน้าของผมไม่น้อยเลยนะ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ เราเคยร่วมงานกันบ่อยๆนะ ชูโชติลงมายืนประจันหน้ากับอีกฝ่าย ผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ผู้กองเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้นให้ฟังหน่อยสิ เรื่องคืนนั้นน่ะเหรอ คุณได้แฟ้มคดีไปแล้วไม่ใช่หรือไง ผมอยากฟังจากปากคุณมากกว่า ก็ได้ก็ได้ คืนนั้นพวกเราได้รับมอบหมายให้ไปสกัดจับโจรเรียกค่าไถ่ ทีมของผมรับผิดชอบบริเวณท้ายป่า ซึ่งก็เจอแจ็คพอตเข้าเต็มๆ ทำไมคุณถึงยิงเขาล่ะ อะไรกันนี่คุณไม่ได้อ่านในรายงานเหรอ ก็มันจะยิงลูกน้องผมก่อน ลูกน้อง นักสืบหันไปที่หมวดเค คุณคือตำรวจคนนั้นใช่ไหม ตามรายงานคุณเดินเข้าไปคนเดียว ทำไมถึงประมาทขนาดนั้นล่ะ เออ หมวดเคยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก็ผมไม่รู้นี่ ว่ามันจะมีปืน หืม ไม่รู้ว่าโจรมีปืนเนี่ยนะ นี่อย่าไปซักไซเขามากเลย ผู้กองปราม เคมันเพิ่งบรรจุได้กี่ปีเอง ประสบการณ์มีที่ไหน นักสืบหันกลับมา และผู้กองล่ะ ประสบการณ์ผู้กองก็เยอะพอสมควร แต่ทำไมถึงเลือกวิสามัญคนร้าย แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะ คุณต้องเห็นตอนที่มันเอาปืนจ่อลูกน้องผม ผมไม่มีเวลาเล็งหรอกนะ งั้นเหรอ แล้วเรื่องเงินที่หายไปล่ะ เรื่องนั้นผมไม่รู้ หมายความว่ายังไง คุณเป็นคนแรกที่เจอคนร้าย ก็ไม่รู้ไง ตอนที่ผมเจอมัน มันไม่ได้เอาเงินติดตัวมาด้วยสักหน่อย แต่พวกคุณเจอกระเป๋าใส่เงินนะ ใช่ แต่มันเป็นกระเป๋าเปล่าๆไม่มีเงินอยู่เลย แต่คุณศักดิ์ชัยบอกผมว่า ตอนที่เอาเงินไปให้ในกระเป๋ามีเงินอยู่ห้าล้าน อ้าว แล้วผมจะไปรู้เหรอ ถ้านายศักดิ์ชัยไม่ได้โกหกเรื่องเงิน ไอ้โจรนั่น มันอาจจะเอาซ่อนไว้ในป่าก็ได้ ไม่มีทางหรอก พวกคุณค้นป่านั่นมาสามวันแล้ว ไม่เจอร่องรอยของเงินนั่นเลย มันถูกเอาออกจากป่าไปนานแล้วล่ะ นี่คุณกำลังจะบอกอะไร คิดว่าผมเอาเงินไปเหรอ จะไม่ให้ผมสงสัยได้ยังไง ก็มันมีโอกาสเป็นไปได้นี่ ผู้กองส่ายหน้าเบาๆ คุณนี่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ผมจะขโมยเงินไปเพื่อ เงินนั่นตั้งห้าล้าน ยังถามอีกหรือว่าเพื่ออะไร ฮึแล้วแต่เถอะ แค่ผมมายืนให้พวกสมัครเล่นแบบคุณสอบปากคำ มันก็มากเกินไปแล้วนะ ถ้าคิดว่าผมทำก็ไปหาหลักฐานมาเองละกัน ว่าแล้วก็ทิ้งบุหรี่ลงพื้นก่อนจะหันหลังกลับ เดี๋ยว ชูโชติเรียก คุณมาดูอะไรที่นี่ก่อน อะไรอีกล่ะ ผู้กองกับลูกน้องหันกลับมา ชูโชติยื่นแฟ้มเอกสารให้ อะไร เขารับไปเปิดอ่าน แล้วเมื่อได้รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ดวงตาทั้งสองก็เบิกโพลง นี่คุณ ชูโชติยิ้ม เมื่อคืนผมให้ลูกน้องค้นทุกค่าใช้จ่ายของคุณในสามเดือนนี้ ดูเหมือนว่าช่วงนี้สภาพคล่องคุณไม่ค่อยดีนะ เงินเดือนก็โดนแบงค์หักจนแทบไม่เหลือ แบบนี้จะเอาเงินจากที่ไหนมาใช้ล่ะ ผู้กองออกสีหน้าไม่พอใจ คุณมาตรวจสอบผมได้ยังไง นี่มันมากไปหรือเปล่า อ้าว ผมก็ตรวจเท่าที่ผมจะมีสิทธิ์ทำได้ คุณบอกเองไม่ใช่หรือว่า ให้ผมไปหาหลักฐานมา แต่มันไม่เกี่ยวสักหน่อย ข้าราชการส่วนใหญ่หนี้เยอะกว่าเงินเดือนทั้งนั้น ไม่รู้สิ แต่อย่างน้อย มันก็พอจะใช้เป็นแรงจูงใจได้ไม่ใช่เหรอ ผู้กองคงเดชกำหมัด นักสืบดึงแฟ้มกลับมา คุณคิดดูดีๆนะ ผมค้นแค่คืนเดียวยังได้ขนาดนี้ ถ้าผมค้นทั้งสัปดาห์ จะเจออะไรต่ออะไรบ้างก็ไม่รู้ ก็เอาสิ อยากค้นอะไรก็ค้นไปเลย แต่คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก เพราะว่าผมไม่ได้ทำ งั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ผมจะหาอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณเรื่อยๆนะ ว่าแล้วโบกมือหันหลังเดินจากไป ผู้กองกำหมัดล้วงบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบอีกมวน ช่างมันเถอะพี่ เราไม่ได้ทำ เราจะไปแคร์ทำไมล่ะ หมวดเคว่า จะไม่แคร์ได้ยังไงวะ เดี๋ยวนี้ใครเขาสนความจริงกันล่ะ ผู้กองล้วงกุญแจหันเดินไปที่รถ เฮ้ย จะไปไหนอะพี่ ไปทำงานสิ เจอแบบนี้ใครจะกินข้าวลงวะ ช่วงบ่ายแก่ๆ แสงแดดกำลังแผดเผาทุกสรรพสิ่งที่อยู่กลางแจ้ง ผมนึกว่าจะลงมือกลางดึกซะอีก สายชนว่า ตัวเขากับกลุ่มนักล่าสมบัติอีกสามคนกำลังซุ่มอยู่บริเวณชายป่าที่เกิดเหตุ ไม่ได้หรอกครับ กลางคืนมีเวรยามหนาแน่น แต่ตอนนี้มีแค่พวกคนงานที่กำลังพักเที่ยงกันอยู่ หนึ่งในนักล่าสมบัติบอก เออ แล้วนี่พวกคุณจะไม่บอกชื่อให้ผมรู้จริงๆเหรอ ทั้งสามสายหน้า ไม่มีทางอ่ะ พวกเราสามคนไม่มีใครรู้จักกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งถูกตำรวจจับ จะได้ซัดทอดคนอื่นไม่ได้ แต่พวกคุณรู้ชื่อของผมแล้วนะ หืม คุณบอกเราตอนไหน คุณไม่เห็นป้ายร้านผมเหรอ สายชนข้าวมันไก่ไง เอาคุณจะบอกพวกเราทำไมเนี่ย แล้วเมื่อใกล้จะถึงเวลาลงมือ หนึ่งในพวกเขาก็ใช้กล้องส่องทางไกลสำรวจบริเวณจุดเกิดเหตุ ดูเหมือนจะไม่มีใครเฝ้าแล้วนะ พวกนั้นอยู่ในเต็นท์ที่ห่างออกไปพอสมควร ลงมือเลยดีไหม สายชนถอนหายใจ จะทำอะไรก็รีบทำเถอะครับ ผมลงทุนปิดร้านเพื่อมาที่นี่เลยนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ได้เวลาเริ่มงาน ทั้งสี่คนลักลอบเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุ ซึ่งดูเหมือนจะไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนสังเกตเห็น เอาละ เราจะแบ่งกันขุดตามจุดนั้น น่าจะใช้เวลาไม่เกินยี่สิบนาที จอบเสียมถูกแจกจ่าย ทุกคนเข้าประจำจุดที่ได้รับมอบหมาย เมื่อแน่ใจว่าจะไม่มีใครเดินมาเห็น แผนการค้นหาเงินล้านก็ดำเนินการต่อไป สายชนฟันจอบสับหน้าดิน ทุกคนทำการขุดอย่างแข็งขัน แม้พื้นดินบริเวณนี้ค่อนข้างจะแข็ง แสงแดดก็ร้อนจ้า แต่ไม่มีใครหวาดหวั่น เพราะงานนี้มีเงินหลักล้านรออยู่ และเมื่อการขุดดำเนินต่อไปได้ราวสิบนาที มีหลุมปรากฏขึ้นมากมายมือของหลายคนเริ่มปวดแสบ เม็ดเหงื่อไหลท่วมเหมือนกำลังอาบน้ำสายชนกระดกน้ำดื่มที่เตรียมมาเกือบหมดขวด เริ่มลังเลว่าจะขุดต่อไปดีหรือไม่ เฮ้ยมาดูนี่สิ จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นทุกคนได้ยินเช่นนั้นก็ทิ้งจอบเสียมวิ่งกรูเข้าไปดูปรากฏว่าหนึ่งในนักล่าสมบัติขุดไปพบบางสิ่ง มันเป็นถุงพลาสติกที่ดูใหม่เอี่ยม สายชนเผยรอยยิ้ม หากนั่นเป็นสิ่งที่คิด ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แล้วในระหว่างที่ทุกคนช่วยกันขุดสายชนก็นึกสนุกกดโทรศัพท์หาใครบางคน โหล มึงมีอะไรอีกวะ ปลายสายว่า ไอ้โชติ อีกเดี๋ยวมึงจะต้องเสียใจที่ปฏิเสธกู ฮะ อะไรของมึงอีกเนี่ย ยังไม่เลิกเพ้อเจ้อเรื่องเงินนั่นอีกเหรอ เพ้อเจ้อบ้านมึงสิ เงินตั้งห้าล้านนะเว้ย อีกเดี๋ยวมันจะเป็นของกูแล้ว เดี๋ยวนะ มึงกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> อีกเดี๋ยวมึงก็รู้ ไอ้ชน มึงอย่าทำอะไรโง่ๆนะตอนนี้มึงไม่ได้อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ใช่ไหม อืมถ้ากูได้เงินนั้นกูก็ไม่ต้องขายข้าวมันไก่อีกแล้วล่ะ ไอ้ชน ไม่ว่ามึงจะทำเรื่องโง่อะไรอยู่ หยุดซะ แล้วกลับมา หยุดก็โง่แล้ว ย้ำอีกรอบนะมึงจะต้องเสียใจที่ปฏิเสธกูเว้ย แล้วในระหว่างนั้นเองนักล่าสมบัติก็ขุดสิ่งนั้นขึ้นมาได้แต่ผลที่ออกมามันค่อนข้างจะ เอาเฮ้ย ก็แค่ถุงพลาสติกเปล่าๆนี่ว่า ทุกคนเห็นเช่นนั้นก็โห่ร้องด้วยความผิดหวัง สายชนรู้เข้าก็ชะงักยืนเงียบเป็นเป่าสาก ฮัลโหลไอ้ชน มึงทำอะไรอยู่เสียงชูโชติดังไม่หยุด เออ เปล่าแค่นี้ก่อนนะ สายชนรีบกดตัดสาย อะไรวะเนี่ย สรุปว่ามันมีจริงหรือเปล่านักล่าสมบัติเริ่มท้อสายชนเห็นเช่นนั้นก็ใจไม่ดี ใจเย็นก่อนสิลองขุดต่ออีกหน่อยอาจจะเจอก็ได้ แต่พวกเราขุดมาเป็นสิบหลุมแล้วนะ ถ้าจะเจอมันคงจะเจอไปนานแล้วล่ะ แต่เรายอมเสี่ยงขนาดนี้แล้วนะ จะถอยกลับจริงๆเหรอ แต่ทันใดนั้น มีเสียงดังจากด้านหลัง เฮ้ยพวกคุณทำอะไรนะ ทุกคนหันขวับแล้วก็ต้องอ้าปากค้างเมื่อพบตำรวจสามนายกำลังยืนจ้องมองมา ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ